สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับช่อง Antonio อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะฉากในรถตู้อีกแล้วนะฮะเพราะว่าวันนี้ถ้ามีรถตู้มาแปลว่าผมกำลังจะรับทีมงานผมที่ออฟฟิศนะครับวันนี้เรามีภารกิจนะฮะไป เจรจาหนี้กับธนาคาร EXIM Bank นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ทำไมเราถึงไป EXIM Bank เพราะว่านานๆทีเนี่ยเราจะไปเจรจาหนี้กับ EXIM Bank นะฮะ EXIM Bank เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้บางคนก็อาจจะยังไม่รู้คืออะไรธนาคาร EXIM Bank คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้านะฮะคร่าวๆประมาณนี้แต่ตัวย่อ ประมาณนี้ EXIM Bank เนี่ยแต่ชื่อเต็มผมจำเขาไม่ได้ละนะประมาณว่าธนาคารนำเข้าและส่งออกนี่แหละนะวันนี้นะครับลูกค้าของเราเนี่ยเป็นธุรกิจส่งออกนะครับแต่ว่าไม่บอกแล้วกันว่าทำธุรกิจอะไรแต่ว่าก็เป็นธุรกิจที่มีการนำเข้าและส่งออกนะครับก็เขาเรียกว่าธุรกิจนำเข้าและส่งออกจริงๆแล้วถ้าเกิดธุรกิจส่งออกเนี่ยก็จะเป็นการตัวขับเคลื่อนประเทศ ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศให้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องตรงนั้นละกันเป็นเศรษฐกิจมหภาควันนี้เรากันคุยกันถึงแค่ว่าลูกค้าของผมรายนี้นะครับใช้บริการของ EXIM Bank แล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีการเจรจากับ EXIM Bank บ่อยนักนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราก็ มีเคสลูกค้ารายนี้แหละนะ เราก็จะไปที่ EXIM Bank สำนักงานใหญ่นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะต้องเจอกับเจ้าหน้าที่คนดูแลเรื่องนะครับวันนี้คงจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมากมายแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่เข้าไป สอบถามดูเชิงนะวันนี้ ถ้าเป็นมวยไทยราชดำเนินก็คือสะกิดขากันก่อน <laughs> สะกิดน่องสะกิดน่องกันไปก่อนนะฮะยับยับเต้นเต้นนะฮะ วันแรกคงยังไม่มีอะไรมากไปเปิดอะไรมากไม่ได้นะเดี๋ยว ทะเลอร์ทะล่าเปิดแผลไปซวยเลยนะครับวันนี้เราเข้าไปคุยเราเข้าไปดูเชิงเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไรจากลูกหนี้นะครับ เราจะไม่เปิดเผยอะไรทั้งสิ้นละเราก็แบบป้อแป้ป้อแป้ของเราไปก่อนนะเราจะดูเขาว่าเขาต้องการอะไรและเขาจะช่วยเหลืออะไรกับเราบ้างนะครับอันนี้เป็นภารกิจวันแรกในการเจรจาหนี้กับ EXIM Bank แต่ว่าเคสนี้นะครับจะเป็นเคสที่เป็นคลิปพิเศษที่ผมมาทำด้วยนะตอนท้ายคลิปเนี่ยจะมาเฉลยว่าเคสนี้เราทำเรื่องยื่นกู้ได้อย่างไรนะครับ นะต้องบอกก่อนว่าเราทำเรื่องยื่นกู้ได้อย่างไรเคสนี้ในการกู้เงิน EXIM Bank เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างพิสดารพันลึกนะครับแต่ว่าก็กู้เงินออกมาได้นะแต่ว่าตรงนั้นไปอยู่ในตอนท้ายคลิปแล้วกันคลิปพิเศษนะเดี๋ยวผมเดินทางที่ออฟฟิศก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรับทีมงานแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ EXIM Bank กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมถึง EXIM Bank แล้วนะฮะฝั่งตรงข้ามของเราก็คือ SME D Bank นะครับ แล้วเราก็อยู่ที่ EXIM Bank แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเพื่อประชุมแก้หนี้กับลูกค้ารายนี้ของผมนะครับก็มาก่อนเวลาประมาณ20นาทีนะฮะขออนุญาตไปปฏิบัติภารกิจก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว จะมาสรุปตอนจบให้ฟังนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะเป็นคลิปพิเศษด้วยนะ เพื่อนๆสมาชิกพิเศษเตรียมตัวว่า เคสนี้มันเป็นที่มาที่ไปยังไงนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะฮะมีเสียงลมเข้าไปเล็กน้อยนะขออภัยด้วย ไปทำงานก่อนครับ ก็มา ก่อนเวลานะฮะ เจ้าหน้าที่ยังมาไม่ถึงนะออกไปทานข้าวไกล <laughs> ก็ไม่เป็นไรหลังตึก EXIM Bank นะฮะจะมีโรงอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะมา ทานบ่อยๆนะสมัยก่อนเนี่ยตึก EXIM Bank ก็คือตึกที่ทำการของบสทนะฮะบรรษัทบริหารสินทรัพย์ไทยนะซึ่ง ผมเข้าออกเกือบทุกวันนะสมัยก่อนเพราะว่าลูกหนี้ร้อยละ 80% ในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยจะอยู่ที่บสทสัก 80% นะครับ เราก็จะมาที่นี่บ่อยๆนะนี่ก็คือโรงอาหาร ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรานั่งรอแบงค์ตรงนี้ ดีกว่า ครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการประชุมกับ EXIM Bank นะครับ ก็เคสนี้เป็นเคสที่พิสดารพันลึกมากแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าผมตัดสินใจอยู่ว่าผมจะทำเป็นคลิปพิเศษดีหรือเปล่าเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าสาย dark มากๆเลยแล้วกันนะฮะเรียกว่าสาย dark มากๆอาจจะทำเป็นคลิปพิเศษก็ได้นะฮะแต่ว่า ควรจะต้องให้เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งณวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ เดือน กรกฎาคมนะครับวันนี้เป็นวันที่โหวตนายกพิธาเป็นครั้งที่2นะครับแล้วก็มีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำนะครับ นะผมอาจจะยืดยาวเวลาคลิปนี้ออกไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้เรื่องนี้มัน สะเด็ดน้ำจบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ของผมนะครับที่ EXIM Bank นะก็คือวงเงินไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามันพิสดารนะครับแล้วก็ เคสนี้ผมมารับแก้หนี้ให้กับลูกค้านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจตั้งแต่ตอนยื่นกู้แล้วล่ะสำหรับเคสนี้นะครับเพียงแต่ว่าผมอยากที่จะให้เรื่องราวมัน ตกผลึกก่อนผมถึงจะทำเป็นคลิปออกไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวข้องกับเขาไปด้วยนะเอางี้แล้วกันแต่ว่าสรุปให้อย่างนี้แล้วกัน EXIM Bank เนี่ยจากวันนี้ที่เข้าไปคุยเนี่ยนะครับเรียกได้ว่า ผมก็ถามข้อเสนอหรือว่ากรอบนะการแก้ไขหนี้กับ EXIM Bank นะครับ เขาก็บอกว่ากรอบเนี่ยเป็นกรอบที่ Open แล้วก็เปิดกว้าง นะครับให้กับลูกหนี้นะครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้ลูกหนี้นำเสนอแผนออกมาก่อนนะครับ EXIM Bank ก็จะบอกให้อีกทีว่าที่เสนอมาเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่ของผมเองเนี่ยเวลาเจรจาหนี้ ให้ลูกค้านะครับเราก็จะให้เขาเปิดตัวก่อนเหมือนกันเขาก็คือเจ้าหนี้นะฮะให้เจ้าหนี้เปิดตัวก่อนว่าจะช่วยเหลืออะไรลูกหนี้ ให้ได้บ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้มีกรอบชัดเจนเพราะว่าผมเองไม่ค่อยได้เจรจาหนี้กับ EXIM Bank มากนักนะครับ กรอบก็เลยแบบไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะแล้วเขาเองเขาบอกว่า ไม่มี เขาเรียกว่ากรอบที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจะขอดูความสามารถของลูกค้าแล้วก็เขาเรียกว่า ดูความเป็นไปได้ของแผนนะฮะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเสนอแผนต่อไปแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยทริคเด็ดสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวอยู่ในท้ายคลิปแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกพิเศษนะฮะจะได้รับฟังเปิดเผยกระบวนการในการ กู้เงินนะฮะแต่วันนี้ผมบอกผมพยายามจะทำคลิปนี้ให้ออกช้าที่สุดเพื่อให้เรื่องราวมันตกผลึกไปก่อนนะฮะ ผมจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเพราะว่าผมมีหน้าที่ในการรับเจรจาหนี้เท่านั้นนะครับต้นทางตั้งแต่เรื่องราวตั้งแต่ครั้งแรกในการขอกู้เงินนี่ไม่เกี่ยวกับผมนะเอาเป็นว่าก็เป็นทีมงานที่รู้จักนะเพราะว่า รู้จักกันนะแต่ว่าเรา แยกกันทำงานนะเพราะว่าเขาเรียกว่าคอนเซปต์ในการทำงานแตกต่างกันแต่สุดท้ายเนี่ย รุ่นพี่ ที่ handle เคสนี้ก่อนรุ่นพี่หมายถึงคนที่ทำเรื่องนี้ในการยื่นกู้ EXIM Bank เนี่ยก็บอกเฮ้ยช่วยหน่อยวะเจรจานี้ให้พี่หน่อยอ่ะโอเคเราก็ยินดีรับงานนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่ะผมไปละยังไงเดี๋ยวสมาชิกพิเศษรอฟังท้ายคลิปนะฮะว่าเรื่องราว ของ เคสนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับสมาชิก ทั่วไปก็ตามนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อนคนไหนสนใจอยากเป็นสมาชิกพิเศษกดสมัครใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ